ลูกสาวหญิงใบ้ พาสายมูไหว้ขอโชค ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทธาโภชน์ลุ้นเลขเด็ดงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลูกสาวหญิงใบ้ พาสายมูไหว้ขอโชค ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทธาโภชน์วัดเก่าแก่ย่านลาดกระบัง ไม่ผิดหวังได้เลขเด็ดงวดนี้ ไปลุ้นรวยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดสุทธาโภชน์เป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด โดยเจ้าจอมมารดากลิ่น ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ แต่เดิมมีชื่อว่า วัดสุทธาวาส ต่อมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ได้ทำการย้ายวัด มาตั้งอยู่บริเวณปากคลองมอนฝั่งเหนือ ริมคลองลำปลาทิวฝั่งตะวันออก และเปลี่ยนชื่อวัดมาเป็น วัดสุทธาโภชน์ เมื่อหญิงเดินทางเข้าไปในวัด พบว่ามีประชาชนหลายคน เดินทางมาทำบุญกันพร้อมทั้งกราบไหว้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยบริเวณทางเข้าฝั่งทางซ้ายมือ จะมีป้ายเชิญให้ขึ้นไปกราบไหว้ พระมหามงคลสากยมุนี และรูปเหมือนอดีตเจ้าอาวาสภายในพระวิหาร อนุสรณ์วิหารพระครูสังฆสุทธาธร ซึ่งบริเวณหน้าพระวิหาร จะมีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่สองตนตั้งอยู่ ซึ่งเป็นกายสีเขียว และกายสีแดง หลังจากที่หญิงไหว้พระเสร็จแล้ว ก็ไม่รอช้าเดินลงมาบูชาดอกไม้แดง และน้ำแดง เพื่อกราบไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณ ขอพรให้ชีวิตราบรื่น ประสบผลสำเร็จ จากนั้น หญิงก็ได้จุดธูปเสี่ยงทาย เพื่อขอโชคลาภตามความเชื่อ ซึ่งในระหว่างที่รอธูปไม่จนหมด หญิงก็ได้เดินลึกเข้าไปในบริเวณวัด เพื่อชื่นชมความงามของศาสนสถานต่างๆ รวมถึงเดินไปให้อาหารปลา ในสวนธรรมชาติ เมื่อเดินกลับมาหน้าพระวิหาร ก็พบว่าธูปไม่จนหมด โดยปรากฏเป็นตัวเลขสวยๆ คือเลข สี่ เจ็ด สี่ ให้นำไปลุ้นงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุดท้ายนี้ หญิงก็ขอให้ทุกคนโชคดี สมหวังกันทุกคน และเสี่ยงดวงกันแบบพอดีนะคะ